สำหรับคลิปนี้การประกอบแผ่นครับผม คลิปนี้ผมก็จะเลือกล้อของ striker นะครับ ล้อของ striker สีแดงสดใสเลยนะครับผมเนี่ยครับผมสีแดงเลย เห็นไหมขอเป็นของ striker นะ นี่คู่หนึ่ง เอาละครับอันนี้คือล้อของ striker นะครับผมแล้วผมก็จะมาประกอบด้วย อ่าตะเกียบอีทิก ตัวนี้เป็นอีทิกนะครับผมตะเกียบอีทิก มาพร้อมชุด อ่าฝาครอบ อันนี้เป็นชุดของเขานะ เพราะว่าเกลียวตรงนี้มันใหญ่มันก็ต้องใช้แต่ว่าเหมือนกันครับจะใส่อะไรก็เหมือนกันเอาละวันนี้เราไปประกอบกันแล้วก็ผมใช้แผ่นของ นี่ แผ่นของผมเองครับ ครู แผ่นครูนะครับผมหรือหรือว่าถ้าแปลง่ายๆก็ลูกเรือนั่นเอง แผ่นครูนะครับผมเป็นแผ่น เป็นแผ่นไทยครับแผ่นไทยแผ่นแรกที่เรานำเสนอนะครับผมหาซื้อได้ครับผมตอนนี้เราไม่ได้ทำโปรลดแล้วนะ ถ้าจะซื้อก็ซื้อราคาเต็มนะผมไม่ลดให้แล้ว เพราะว่าเป็นโปรแค่ไม่กี่ตัวเอง อันดับแรกเลยเราต้องแปะ grip tape ก่อนเดี๋ยวแปะ grip tape เนี่ยผมจะทำคลิปหน้าละกันเพราะว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะอันดับแรกเลยเราก็มาใส่ปืนก่อน ลูกปืนคอนะครับผม อันนี้คือลูกปืน เราก็ใส่ข้างบนนะครับผม ข้างบน แล้วก็ข้างล่าง สำหรับเด็กบางตัวนะครับมันจะใส่ค่อนข้างจะยากนะครับมันก็ต้องมีการตอกนิดนึงนะครับอย่างนี้อ่ะ อันนี้มันจะใส่ค่อนข้างยาก มันจะต้องตอกเข้า อ๋อไม่ยากโอเคใส่ได้แล้ว อ่าพอใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะมีอันนี้แค่ลูกปืนนะลูกปืนคอนะ เราก็จะใส่ไอตัว อ่าตะเกียบ ตะเกียบมันจะมีสองแบบนะครับที่ผมเห็นนะคือจะต้องใส่แหวนรองล่างกับอันนี้ไม่ต้องใส่นะเพราะว่าเขาทำมาแล้ว ผมไม่เคยใส่แหวนรองล่างนะไอ ไอเหมือนกับอะไรอะ ไอตัว ตัวแหวนรองลูกปืนอ่ะอันนี้ไม่ต้องใส่นะเพราะว่าเขาทำมาแล้ว เราก็ใส่เข้าไปนี่พอดีเด็กไง พอพอใส่ไปปุ๊บนะครับ มันจะโยกได้ใช่ไหม มันก็จะมีแหวนตัวหนึ่งครับ มันจะมีแหวนตัวหนึ่ง แหวนตัวนี้ถ้าเกิดเป็น ชุดคอปกติเนี่ยเขาก็จะแถมมาให้นี่ครับตัวนี้ เห็นไหมครับเขาจะแถมมาให้เราก็จะใส่อันนี้ลงอันนี้ปุ๊บ ใส่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวครอบนี้เข้าไปครับผม อ่าใส่ปุ๊บอ่าจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ แล้วเราก็ใส่นี่ครับ หกเหลี่ยมไข่ หกเหลี่ยมไข่เข้าไป อ่า ไอตัวนี้มันจะทำให้ตะเกียบไม่ไม่โยกนะเวลาใครซื้อไปประกอบเองอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ เราก็ต้องไปตั้งนะไปตั้งด้วยเพื่อไม่ให้มันโยก อาการตะเกียบโยกอ่ะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ตัวนี้หลักๆเลย อ่าพอเสร็จแล้วยังไงต่อ เราก็ได้แล้วรูปเป็นร่างแล้ว grip tape สมมุติใส่แล้วอ่าเหลือล้ออ่าล้อล้อกับบาร์อ่าเอาละครับพอนั้นก็เอานี้ออกครับ เอาแกนล้อออกนะครับผมแกนล้อเนี่ย เราต้องไขออก นะครับไอ้แกนตรงเนี้ยเนี่ยแกนตรงเนี้ย เราต้องไขออก ไขออกเพื่ออะไร ไขออกเพื่อใส่ล้อครับ <laughs> มีอย่างเดียวเลยใส่ล้อนี่ครับล้อของ striker นะครับผม อันนี้ล้อของ striker นะครับซื้อได้ครับ อ่าใส่เข้าไปปุ๊บไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ไม่ต้องใส่แหวนอะไรเลยนะไม่ต้องใส่บูทนะเพราะว่าตะเกียบอะมันเป็นบูทของมันอยู่แล้ว เราก็ใส่ลงไป เอ้าทำไมหลวมล่ะ เราไม่ได้ใส่น็อต นี่พอใส่น็อตลงไปแล้วใช่ไหม ใส่ตัวนี้ด้วย แล้วเราก็ไขให้มันแน่นไขให้แน่นเลยนะ พอไขหน้าแน่นเราก็ต้องไปไขข้างหลังด้วย อ่าพอไขแน่นปุ๊บ ใช่ไหมอืม เอานั้นแค่นี้แล้วกันนี่ไงสวยไหมล่ะ โอ้ ว้าสวยป่ะ อืมเอาล่ะพอใส่หน้าเสร็จแล้วเราก็หลังกันนะครับผมนี่เดี๋ยวผมขอตัวช่วยก่อน สำหรับหลังนะครับ จะบอกว่า เด็กอะเวลาที่คนอะที่ทุกคนซื้อไปแล้วอะ เด็กเขาจะมีแหวนมาให้สองตัวนะครับคืออันนี้คือตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับตัวมันจะไม่เท่ากันนะ คือก็จะให้มาสองชุด ชุดหนึ่งใหญ่ชุดหนึ่งเล็กคือชุดละสองตัวนะครับ เนี่ยครับ มันจะให้มาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ สองชุดชุดละสองตัว จากนั้นเวลาเอาล้อออกเนี่ยมันจะมีล้อบางรุ่นน่ะ มันต้องใส่ยาว เราก็ต้องไขออก เห็นไหมเห็นไหม ไขออกมา ไขออกเลย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ครับพอไขออกแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ใส่ล้อเข้าไป ใส่ล้อเข้าไปนะครับผมเพราะว่ามันต้องใส่ตัวตัวยาวนะไม่ใช่ตัวสั้นนะ ตัวยาว พอใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เอา เอาน็อตไอเอาแกนเนี่ยเข้าไปก่อน เราก็เสียบนี้เข้าไปครับ เสียบเข้าไปที่ที่รูนี้นะ ไอตัวนี้อีกข้างเนี่ยเสียบเข้าไป ถามว่าเสียบง่ายไหม บางตัวก็ง่ายบางตัวก็ยากนะผมบอกอันนี้ก็ยากนะ เสียบเข้าไปถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันเข้าเราเอาเนี่ยไปดักไปดักรูของแหวนมันไว้อ่าพอดักปุ๊บ อ่าพอเสียบน็อตมามันก็พอดีเห็นไหมมันก็เข้ามา แล้วเราก็ไขตัวนี้เข้าไป อืม เรียบร้อยเห็นไหม ไขเข้าไปแล้วไขให้แน่นเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ย สำคัญถ้าเกิดเราไขไม่แน่นเนี่ยมันจะดังแก๊ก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 มันจะทำให้ ทำให้แผ่นร้าวได้นะ ผมบอกเลย Scooter ทุกคันน่ะที่แผ่นร้าวเพราะว่า มันไม่แน่นพอไม่แน่นปุ๊บเนี่ย มันก็จะกระทบกันมันก็จะเคลื่อน มันก็จะทำให้ไม่แน่นครับผม เอาละครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าประกอบแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ สวยไหม ล้อแดงตะเกียบดำ แผ่นสีเงินโอ้เข้ากันเป๊ะ ต่อไปแล้วก็ใส่บาร์นะครับผม ใส่บาร์นะครับอันนี้เราก็จะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่กับอันนี้แล้ว แต่ว่าบาร์ต้องมีรอยบากนะรอยบากยังไง นี่ รอยบาก รอยบากอย่างนี้นี่คือรอยบากเห็นไหม รอยบาก ต้องมีรอยบากถ้าไม่มีรอยบากใส่ไม่ได้นะครับใส่แคมสองพอร์ตไม่ได้นะครับเดี๋ยวทิปทิปหน้าทิปหน้าเนี่ย ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนแคมให้ นะครับพอใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ ใส่คอเข้าไป เอ๊ะมา เห็นไหมสวยไหม สวยปะ สีรุ้ง แล้วก็ไขคอให้แน่นตั้งให้ตรงก่อนนะแล้วไขคอให้แน่นแค่นั้นครับจบอันนี้คือวิธีการประกอบแผ่นที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับที่ถามว่าการประกอบแผ่นประกอบยังไงก็ประกอบอย่างนี้เลยครับผมใส่บาร์เรียบร้อยเล่นได้สมบูรณ์ ครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่ grip tape นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับกับการ ประกอบแผ่นนะครับผม หรือว่าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Scooter หรือว่าซ่อมไม่ได้ซ่อมเองไม่ได้ อะไรเงี้ยไม่รู้ปรึกษาใครปรึกษาแล้วมันไม่ได้ผลถามผมได้เลยครับทักมาครับถ้าเกิดเป็นลูกค้านี่ผมตอบได้หมดเลย ผมตอบให้เลยนะครับถ้าเกิดซื้อจากร้านผมนี่ผมรับประกันว่าผมตอบแน่นอนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนแคมให้นะครับ แน่นอนการเปลี่ยนแคมนี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้ ปัญหาที่แบบเด็กๆอาจจะทำไม่ได้แต่เดี๋ยวผมจะสอนให้เป็นเคล็ดลับนะครับผม